สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวีดัดดิ
สวีดัต
สวัสดี พับกบ
พบกับ
อ่า
ต้องการอะไรวะ
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้มาถ่ายหนังต่อค่ะ
สภาพอย่างเงี้ยนะ
อืม มันเป็นแบบว่าซีนอยู่บ้านไง
ฉันอยู่บ้านเหรอ
อืม อยู่บ้าน ห้ามดูด้วยอะไรเนี่ยสกปรก น้ำลายเป็นเชื้อโรค
โอ้ไอ้บ้า
<laughs>
อีแอนสกปรก
ไม่มี
ก็วันนี้เราจะมาโปรโมทหนังอีกเช่นเคย
ใช่ค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้ทุกคน
เข้าไปใกล้ๆ
หนังเรื่องนี้ตั้งใจถ่ายมากค่ะ ติดตามด้วยรับรองว่ามันสยอง อืม
สยองอะไร
สยองสองบรรทัด
สยองสี่พันแปด
เออมีคนมีมีแขกรับเชิญค่ะหนึ่ง
สอง
<laughs> ไม่มา
ก็นี่ชื่อ
เชนนี่
สี่ปีเจ็ดร้อยแปดปีเก้าร้อย
ถ้าแปดไปเก้าร้อยมาจากไหนวะ มันไม่มีไหมแปดปีเก้าร้อย
อันนี้อะไรอันนี้นี่ใคร
กัน
กันกันอะไร
กันกัน กันเก้ากันเก้าอัน
น่า เก้าอันคืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ ชื่ออ่านตาม มันจะมีเลขเก้าขั้นตรงกลาง
เก้านิ้วอ่ะไปอย่าง
อ๋ออะไรคะ
อ่า
ไม่มีอีกนิ้ว
แม่งโดนกระทืบ แล้วเรามาฝากผลงาน
ก็ผลงานอะไรดีอ่ะ ตัดฝากหนังเรื่องนี้ดีกว่า
เดี๋ยวไปยืนด้วย
<laughs> เดี๋ยวคลิปนี้มันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
มันไม่มีอะไรเลยแค่เรามาบอกว่าเรากำลังทำอะไร
มันไม่มีอะไร เรากำลังถ่ายหนังเฮ้ยแต่ชอบเก้าอี้ตัวเนี้ย เราชอบเก้าอี้ตัวเนี้ย มันขี้แกล้งอ่ะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็อย่าแกล้งใช่ไหม
ไอ้นี่เป็นอีอีอะไรอีอะไร
อีเด็กขี้แกล้ง
อีเด็กขี้แกล้งใช่ไหม
เออเด็กอีเด็กขี้แกล้งไม่
รักป่ะรักป่ะ มันไม่รักอ่ะ
ไม่รักเพราะรักรักพี่ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์เป็นแฟนเขา
ณเดชน์เหรอ อ่า
ไปแล้ว เหมือนคนแก่เลยอ่ะ
สวัสดี สวีดัดดิสวีดัด
ทำไมสีหัวเหมือนคนแก่เลยอ่ะ
สวีดัด
สวีดัต
สวัสดีพบกับ
พับกบ
เออกด
เราสองคนได้ใหม่ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะกดดี
กดดี กดดีกล้องใครกดดิ
ขอโทษ